ขามตำบลไผ่ล้อมเอาแล้วเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปใครอ่อนแอก็แพ้ไป
เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีการวางแผนที่ดีหรือว่าถ้ามีปาปิก้าดูซิว่าสาวจำปาเที่ยวนี้จะหนีออกไม่ออกหรือว่าเพชรไก่ล่าเราจะชิงเราจะชิงจะชิงได้ไม่ได้ไก่ล่าเราจะสายขึ้นมาสาวจำปาสาวจำปาจำปายังเปรียบเล็กน้อยในการกลับจากไก่ล่าดูว่าความพยายามไก่ล่าจะแซงไก่ล่าจำปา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 
ถึงว่ามันขวางแล้วแต่มันไม่จอด ผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทำเกมแพ้ราคา ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ได้แก่เรือ
ฐานแรกไม้รวม นะครับฐานสองไม้มะขามฐานที่สามจะเป็นไม้มะปรางครับ
เอไม้หลวง ตามตามศัพท์จริงๆเขาเรียกเบญจพรรณใช่ไหม
ไม้เบญจพรรณก็ไล่ตั้งแต่ต้นสแก
เออ
มะม่วงสะเดา
ตัดจะแล้
ว่าแล้วระยะนี้แหม่
ว
ไม่น่าจะมีปัญหาครับหลังจากที่สาวจำปาเสียหลักเสียเหลี่ยมเสียท้ายไปหลายเที่ยวก็ปล่อยให้ในนามพ่อขุนศรีอินทรชิตค่อยๆดึงสตอกดึงสตอกค่อยๆโยกหนี ไม่น่าจะมีปัญหาครับระยะสุดท้ายพ่อขุนศรีอินทรชิตก็คงจะนำเรือค่อยๆค่อยๆไหล ไหลเข้า เส้นชัย
ครับก็ผลการตัดสินครับพ่อขุนด่านครับอินทราทิตครับเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวแรก
ใครตะโกนบอกไอ้สาวจำปาเมาวะ ไม่จริงครับมันพาย
เออ
ในนามเพชรฤทัยจะกอดได้หรือไม่ได้จะกอดได้ไม่ได้สาวสวยหนีแล้ว
ดูสิว่าหนีได้หนีไปถ้าหนีไม่ได้โดนแน่นอนระหว่างเพชรฤทัยกับสาวสวยสิบมาพาสัสิภาเอาแล้วครับสาวสวยสัสิภายังนำเปรียบเล็กน้อยถึงปากกากับเพชรฤทัยยังไม่ลงนะขวางพยองเพชรฤทัยเริ่มจะแซงจะแซงจะแซงเพชรฤทัยจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาจะแซงขึ้นมาทันไม่ทัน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 แล้ว เพชรฤทัยตามไม่ทันปล่อยให้สาวสวยสสิภานำเรือไหลเข้าเส้นชัยครับ
ครับก็สาวสวยศศิประภาก็ชนะเพชรฤทัยไปในเที่ยวนี้ครับ ทำให้สาวป
ส่วนในนาม เพชรชมพูก็รอชิงอันดับสามตามนั้นเข้าเส้นชัยข่าว
กรรมการกระโดดคว้าประกาศด้ำละแสนแปด ขีดปั๊บไปที่ร่องน้ำแดงครับ เพชรรุ่งอินเป็นเรือชนะและเป็นเรือที่จะเข้าไปชิง
ในนามโซดาแล้วคงจะแพ้ยากแต่เทพที่วากรยังไม่ลดละความพยายามพยายามต่อยทียิบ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 และแล้วและแล้วเรือดีในนามเทพที่วากรก็ปล่อยให้เรือดีโซดาล็อกไหลเข้าเส้นชัย โอ้ยเสียงดีเหลือเกินนะคุณเอ้ยแม่แม่แม่
ต้องยกมือลุงก็รู้แล้วแม่นวลพายเที่ยวเดียว